พูดเลยว่าวันนี้ทำไมต้องล้างจานตอนที่เบนล้างเอาขอบคุณมากพี่เบน
อะไรมาล้างเลยเร็ว
มีผลไม้ไหมอ่ะ
น้ำ
อันนี้ของโฟกัสอ่ะ
พี่เบนเอาไปล้างให้ทำลาย วันนั้น เป็นคนดัง ที่อยู่ใน
ทิ้งลงแม่น้ำ Why Not Seven
เออ แล้วก็มีเพลงอะไรอีกวะ ยอมยอมอ่ะ
มันของ Why Not Seven ไม่ใช่เหรอ ยอมเหรอ
เออ Baby now
โอ้ยสูงไปเพลงนี้ร้องไม่ถึง
ปวดขี้อีกแล้ว ท้องเสียเมื่อเช้าอ่ะ ขี้ทั้งวัน กินน้ำเยอะมั้ง น้ำอะไรกองไว้ตรงนั้น คำว่าเสียใจ เอาช็อกโกแลตเก็บไว้ดีกว่าหรือว่าไม่ควรจะเก็บไม่ต้องหรอกอ้วน เก็บไว้ดิเอาไว้ราดกล้วย ตรงนั้น เพราะมันเต็มตัว ไม่มีค่าใด ไปอยู่ที่ไหน
ทำอะไร ก่อนเข้าบ้านนะ
ไม่ไม่ไม่
ดูใสมาก
ฮะ อะไรนะ
ก่อนเข้าบ้านดูหน้าจากที่แรกหลัง ก่อนเข้าบ้าน ยังไม่ใสขนาดนี้
ออกกำลังกายมั้ง ทาครีมอะไรเงี้ย
โอเค ครีมที่ไหน พาไปซื้อบ้างดิ
ได้มาฟรี โคตรง่วงเลยอ่ะง่วง
ง่วงอีกแล้วอ่ะมาเร็วนอนเก่งจังวะ
เออวีคนี้น้องโคตรบ่อยเลยอ่ะ ทำไมวะ
ไม่น่าจะมีเหตุผลอื่นก็นอกจากง่วงนี่แหละ
วีคนี้ก็รู้ตัวเองแหละว่าขี้เกียจอ่ะ ครูครับผมขอโทษนะครับที่ผมขี้เกียจวีคนี้ ขอโทษนะครับครู
ดีแล้ว
ขอโทษจริงๆนะเนี่ย
รู้ตัวเองก็ดีแล้ว แต่ปากนะเลย ปากเลยอะไรแต่อย่างนี้ โอ้โหเลอะหนักเลย หมายถึงว่าเอาน้ำลายไปเลียแล้วน้ำลายก็เลยแฉะปากเลย ไอ้แบบ
ยังไม่โดนเลยบ้าป่ะ
ไม่โดนอะไรละแฉะขนาดนั้นน่ะ
ถ้าเธอมา
ไม่อยากนอน
นอน
ง่วง ง่วงก็นอนไปดิ
เบน มันรู้สึกไม่เหมือนทุกวีคอะ
มันก็รู้สึกอย่างนี้แหละมันก็เคยรู้สึก จริง
เชื่อเร็วดิ กูกลัวออกไปแล้วไม่มีงานทำจัง
มีความสามารถไหม มี ถ้าไม่ยอมแพ้อะ ยังไงก็มี เหนื่อยหน่อยอ่ะ ทุกคนก็เท่ากันหมดอะออกไปอะ
เขาจะ
มาเร็วกลัวอะไรวะ มาเร็วทั้งร้องเพลงเพราะแต่งเพลงเก่งหน้าตาก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ นั่นแหละ
จริงเหรอ
ไม่หรอก มาเร็วแค่เป็นคน เซนซิทีฟแค่นั้นแหละ ก็เหมือนเบนแหละแต่เบนอาจจะ รับได้มากกว่าเร็วนิดนึงนิดเดียว
ไงพี่แม็ก
เบนหรือมาเร็วของคนนั่นแหละ
บาย
คนนั่นแหละ พูดเลย
นี่มีอะไรอ่ะ
ที่มีห้องน้ำ
โอเค เป็นไงคะ
ถ้านอนนี่ยิ้มยิ้มไปนะ เนียนนะเนียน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 
ทีแกก็รู้ตลอดอะ
มันเนียน นอนอะไรมันยิ้มมุมปาก
แล้วเสียงไอ้เห็นแล้วหายยัง
ทำไม
จะหลอกให้ตกใจซะหน่อย
ว่าเข้ามาก็ต้องนอนใช่ไหม
แถว
เป็น topic ตลอดเวลา
เพลงตัวเองรันเพลงที่3เดี๋ยวไปซ้อมก่อนเพราะ ไอ้เจ้าโฟยังเกือบสุดท้ายเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ด้วง
ไม่เล่นนะ
ทำไมอ่ะ
กูกล้องเหรอครับ
ฮะเดี๋ยวครูกล้องมา เป็นไงหลับสบายดีไหมมีเวลาได้ซ้อมบ้างไหม วันอาทิตย์มีเวลาว่าง สอเสือนะลูกนะ
จะอยู่หรือเปล่า
ฮะ ดูซิ
เดี๋ยวก็รู้ว่าครูว่าหมูหรือจ่า
นี่